สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระพิเศษ อี พี ที่ สี่ร้อยสาม นะครับ สี่ศูนย์สาม นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งครับ มีมวลสารครับหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อวัดเขาตะเขานะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นนางพญาเนื้อดินนะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ ปีสองหกนะครับ หมายเลขแปดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งแปดนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ปราสาทนะครับเนื้อผงขาวนะครับหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับสองสี่หกศูนย์นะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับสภาพใช้นะครับหูเชื่อมนะครับนี่ครับ ห่วงเชื่อมนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นพระวัดปากน้ำมีเคลือบนะครับ สิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับ เชื่อมนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดนะครับเนื้อโลหะนะครับหมายเลขสิบสามนะครับ สิบสี่ก็เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ สิบห้านะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับ เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับวัดธรรมศาลานะครับ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับด้านหลังมีเลขสองนะครับ สิบหกนะครับเป็น ซุ้มกอเนื้อดินนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อแช่มนะครับ ฉลองรุ่นหนึ่งนะครับนี่ครับเรามีแต่งตะไบนะครับ พ่อแช่มวัดฉลองนะครับรุ่นหนึ่งนะครับ สิบแปดนะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อกะลานะครับหลังแบบนะครับ สิบเก้านะครับเป็นพระพุทโธน้อยนะครับ ยี่สิบนะครับ เป็นสาริกาหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นหลวงปู่รอดวัดบ้านไผ่นะครับพิมพ์พิมพ์เสียนโล้นนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นหลวงปู่รอดวัดบ้านไผ่นะครับ พิมพ์เสียนแหลมนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อทาบนะครับ วัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับระยองนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับตอกโค้ดนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ตาลึกนะครับ ตอกโค้ดชัดๆเลยนะครับ ยี่สิบห้าครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อทานะครับรุ่นสองนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ ด้านข้างนะครับมีรอยประกบนะครับ มีรอยประกบรอยแต่งตะไบนะครับ หลวงพ่อทานะครับรุ่นสองนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ จะเป็นเนื้อนวะนะครับรุ่นทูลเก้านะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญพระคุณนนท์นะครับวัดหนองโพนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญเป็น ลูกเหมือนนะครับครึ่งซีกนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับหลังเข็มกัดนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเนื้อทองระฆังครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นขุดสระนะครับ ขุดสระหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ สามสิบนะครับเป็นยักษ์วัดละมุดนะครับจังหวัดอยุธยานะครับเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นยักษ์วัดละมุดนะครับหล่อโบราณเนื้อตะกั่วนะครับ วัดอยุธยานะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบเพียงนี้ก่อนครับสวัสดีครับ